นี่เป็นภาพหนูนากำลังว่ายน้ำเล่นในบ่อน้ำที่นายสมคิดสวนสุวรรณชาวบ้านหนองไผ่ตำบลหนองปืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีได้เลี้ยงเอาไว้โดยใช้บ่อน้ำที่ขุดไว้ทำเป็นบ่อเลี้ยงหนูนาโดยนายสมคิดได้กล่าวว่าสาเหตุที่ตนเองเลี้ยงหนูนาในบ่อน้ำเพื่อให้หนูนาได้อยู่อาศัยเจริญเติบโตโดยการเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาติให้หนูนาได้มีพื้นที่วิ่งเล่นขุดรูอยู่อาศัยตามเนินดินที่ถมไว้ในบ่อและว่ายน้ำเล่นในบ่อน้ำอีกด้วยทำให้หนูนานั้นมีความสุขไม่เครียดส่งผลให้หนูนาเติบโตแข็งแรงและขยายพันธุ์ได้ดีซึ่งบ่อเลี้ยงหนูนานี้ตนได้นำแผ่นกระเบื้องมาปักลงไปในบ่อน้ำเพื่อกั้นเป็นผนังบ่อโดยให้กระเบื้องสูงกว่าพื้นน้ำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรเพื่อไม่ให้หนูนานั้นปีนออกไปได้ส่วนตรงกลางบ่อก็จะถมดินเป็นเนินสูงขึ้นมาคล้ายกับเกาะกลางน้ำเพื่อให้หนูนาได้ขุดรูอยู่อาศัยและทำการจับหนูนาตามท้องทุ่งมาปล่อยเลี้ยงไว้ และให้หนูนาได้ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติส่วนอาหารที่นำมาเลี้ยงก็จะมีทั้งพืชผลไม้ที่ปลูกไว้ภายในสวนเกษตรเป็นหลักเช่นมะพร้าวและพืชน้ำที่อยู่ในบ่อทำให้หนูนาที่เลี้ยงไว้นั้นสามารถเจริญเติบโตแข็งแรงและขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งการขยายพันธุ์หลังจากที่หนูออกลูกแล้วลูกหนูก็จะอยู่อาศัยในรูที่แม่หนูนั้นขุดไว้และให้หนูนั้นได้ดูแลกันเองตามธรรมชาติจนเติบโตแข็งแรงสามารถที่จะจับขายได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ
ทำคิดยังไงครับถึงได้เอาหนูมาเลี้ยงในสระน้ำครับพ่อ
เดิมเลยนะเลี้ยงในขอบบ่อ
ครับ
แล้วผมก็คิดว่า ไปทดลองก่อนปักบนแห้งก่อนหนูก็คุยออก
ครับ
ผมก็ลองใหม่ลองไปปักในน้ำที่แรกทำโคนกลางน้ำหนูว่ายหนีหมด
ครับ
นะผมก็เรียอ่านใหม่ก็เอา แผ่นเรียบแผ่นกระเบื้องปักลงไปในน้ำเลย
ครับ
นะ
ครับ
ปักไปสักสามสิบเซนเงี้ย
อืม
ให้มันลึกลงไปหน่อย
ครับ
นะแล้วมีน้ำ ล้อมรอบไว้ได้เลย
ครับ
นะ
ครับความความคิดของพ่อที่ที่ให้เขาอยู่อย่างอิสระตามธรรมชาติใน
ครับ
บ่อน้ำนี่ครับทำทำไมถึงถึงมีแนวคิดแบบนี้ครับในการเลี้ยง
ก็คิดอยากให้เขาเป็นอิสระแบบยังไงให้พื้นที่จาก ขอบบ่อแคบๆให้ย้ายไปอยู่ที่กว้างๆมั่งลองจะขยายพันธุ์ได้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
นะ
ดูดูว่าเขาจะมีความสุขไหมเขาอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ครับมีความสุขไหมเนี่ยแต่ก็กลับขยายพันธุ์ได้เยอะ
ครับ
เขามีความสุขเยอะนี่เขาเขาจะอยู่รูเนี่ยรูใครรูมัน
ครับ ครับเห็นพ่อทำเป็นเกาะ
ใช่ฮะ
อ่าแล้วก็มีน้ำล้อมรอบ
ใช่ฮะ
อ๋อครับครับครับทำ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 ไมถึงคิดออกว่าให้ให้ให้ทำมาตรงเกาะตรงกลางเพื่ออะไรฮะเขาจะได้ขุดรู
เออนะ ก็ เขาจะขุดรูอยู่กันไง
อ๋อ
แต่แต่ใต้ก่อนนั้นน่ะผมไปหามะพร้าวที่ใต้ๆนะ
ครับ
เอาไปสุมไว้ก่อนนะ
ครับ
ให้มันเป็นโพรง
อื ม
เขาจะขุดกินคุยกิน
เขาจะได้ขุดง่าย
คุยง่ายๆคุยทำง่ายๆ
ๆอ๋อ
เอามะพร้าวไปซ้อนซ้อนซ้อนไว้ในนั้นแล้วก็ดินขึ้น
คือไม่ทำให้มันแน่นให้ให้ดินให้ดินมันมันมันซุยนิดนึงเขาจะได้เขาได้ขุดที่อยู่ง่ายๆว่างั้นเถอะ
ฮะใช่ ซุยในนั้น ใช่ใช่ ฮะ
อ๋อ
แล้วก็เอาดินโถมไว้
ครับ
แล้วก็ ทำร่มไว้ให้เอาเอาอาหารไว้อ่ะ
อืม
กลางคืนพวกนี้จะหากินกลางคืนนะ
ครับ
ถ้าไปติดไฟติดอะไรไม่ค่อยได้แล้วเขาจะไม่ค่อยออกหรอก
ครับ
เขากลัวไฟเหมือนกัน
อืม
ถ้ากลางคืนเนี่ย เอาไฟไปฉายจะเห็นตาแดงแดงเลยอ่ะเนี่ย
ครับ
กลางวันถ้าเราจับเขามาปล่อยเนี่ย
ครับ
มันจะว่ายน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วก่อนจะไปเข้ารู
เห็นเห็นพ่อทำผนังที่เป็นที่เป็นกระเบื้องเก่ากระเบื้องเอาเอามา
ฮะ ฮะ มามาปักล้อมรอบไง
อ่า เป็นกำแพงไว้ล้อมรอบ
ฮะไม่ให้หนูข้ามไป
อ๋อครับ
แล้วก็ขุดรูไปกลาง
ปักลงลึกไหมฮะปักลงลึกไหมครับ
ปักไปประมาณสามสิบเซนอ่ะ ฮะ
อ๋อครับครับ
ใช้กระเบื้องเม็ด เม็ดเอ่อร้อยห้าสิบอ่ะ
ครับ
ฮะ
อืมก็คือจากจากจากพื้นพื้นของน้ำ
ฮะ
อ่า
จากพื้นของน้ำไป
ประมาณ
แล้วเราก็จะเหลือไว้ประมาณให้น้ำมันขังอยู่ในนั้นอยู่ในประมาณสัก สามสิบหรือสี่สิบเซนก็ให้หนูเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
ก็ไม่สูงอ๋อครับ
ตะกายไม่ถึง
แล้วเราก็ทำให้สูงจากกระเบื้องโผล่จากเหนือน้ำนี่ประมาณ
ประมาณสามสิบเซนหรือสี่สิบเซนอ่ะ
อ๋อประมาณสามสิบเซน
คือว่าหนูจะเงื้อไปเกาะไม่ได้อ่ะ
คือเขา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 ปีนออกไปไม่ได้
ไปไม่ได้เขาจะขุดรูอยู่นั่นแหละ
อ๋อแต่ว่าเขาเขาจะอยู่ในบริเวณนั้นเลยกว้างๆนั่นแหละที่เราทำไว้ให้
อ่ะ ได้อยู่ในนั้น
ทำเลี้ยงเขาแบบนี้เอ่อเอาอะไรให้เป็นอาหารให้เขาครับพ่อ
อาหารเนี่ยบางทีก็มีพวกหัวมันมั่งมี มะพร้าวเรามีเยอะเนี่ยแล้วก็ผ่าแล้วก็โยนไปไว้ไว้
อืม
เขาก็กินกัน
ครับ ครับ
แล้วก็เขาปลายมาแล้วก็สาสาใส่ไปเถอะเราเน้นอาหารแบบ เหลืออะไรมาจากงานโต๊ะงานอะไรเขามาให้ผมก็ไม่ให้กินนะ
ครับ
คือไปให้ปลากินหมดเพราะกินแล้วเดี๋ยวกลมเป็นโรค พวกนี้เราก็ต้องป้องกันเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ
เพราะผมไปสืบประวัติมาจากหนูกรุงเทพสมัยก่อนผมอยู่กรุงเทพเนี่ยหนูขี้เลื้อนเห็นไหม
ครับ
หนูนั่นมันอยู่ในรางน้ำเป็นหนูขี้เลื้อน
ครับ
เนี่ยขนหลุดหมดอ่ะ
อืม
ผมก็กลัวจะเป็นแบบนั้นก็เลยมา พวกอาหารพวกนี้ไม่ให้กิน
เศษอาหารไม่ให้กิน
ไม่ให้กินนะ
ก็ก็คือให้กินอาจจะเป็นผลไม้เป็นอะไร
ผลไม้อะไรเงี้ย
อ๋อที่เป็นที่มาจาก
พวก หัวมันหรือว่า มะพร้าวหรือว่า หน่อไม้อะไรเงี้ยเนี่ยเขากินได้หมด
ซึ่งซึ่งอยู่ในสวนเราอยู่แล้ว
ในสวนเราเนี่ย
อ๋อเราเรามีผลไม้หลากหลายเราให้หนูกินแล้วก็ผมผมเห็นผักผักตบที่อยู่รอบๆนี่เขาเขากินไหม
นะ มี หลากหลาย นะ ใช่เอา คือว่าบางทีเขากินเงามัน
อ๋อ
เงามันอ่อนๆนะ
ครับ
กินแล้วพอตบมาทับกันแล้วมันจะเกิดหนอน
อืม
เป็นตัวหนอน
ครับ
มันก็จะคุยกินหนอนกันพวกนี้
ครับ
ฮะ
อ๋อ
พวกแมลงพวกหนอนเนี่ยมันกิน
ครับเพราะเพราะผมเห็นพ่อหรือผักตบมามาไว้อยู่บนบน
<laughs> มากองไว้
บนเกาะไว้ด้วย
นะใช่
ก็ก็ก็จะเป็นอาหารของเขาด้วย
เป็นอาหารเขาด้วย
อ๋อครับ
มันจะเป็นหนอนตัวขาวๆเล็กๆอ่ะ
ครับ
แล้วเขาจะคุยกินกัน
ว่าครับเลี้ยงแบบอิสระปล่อยตามธรรมชาตินี้เขาเขาเขาโตเร็วไหมครับแล้วเขา
โตเร็วอะ
ครับ
คือว่าเขา จะเอาโตร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวน่ะเพราะอาหารเนี่ย มันเยอะกันเนี่ยก็ไม่รู้ตรงไหนได้กินมันก็เหมือนกับเลี้ยงไก่เป็นฝูงอ่ะปล่อยธรรมชาติใช่ไหมตัวนี้ได้กินตัวนั้นได้กินตัวเล็กไม่ทันเขาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันเหมือนกันไม่เหมือนกันเราเลี้ยงคอก
ครับ
เลี้ยงคอกนี่อาหารเทไว้เท่าไหร่ไอ้นี่กินอิ่มไอ้นั่นก็มากินได้
ครับ
นี่เป็นอย่างนี้
แล้วแล้วเขาขยายพันธุ์ไหมครับพ่อ
ขยายฮะเพราะพันธุ์จะออก
อืม
พันธุ์นี่ออกดกกว่าเลี้ยงในในขอบบ่อ
ครับแล้วแล้วลูกเขาจะอยู่ยังไงครับพอพอเขาพอเขา
ในขอบ ในรูไว้อยู่ในรูเขาต้องมีรูในมีโพรงก็เลย
อ๋อเขาเขาไม่กัดลูกเขาเลยฮะ
อย่าง ไม่ไม่ไม่กัดพวกนี้มันจะรู้กันเองเลยว่านี่ลูก ลูกเธอนะฉันไม่ไปยุ่งหรอก
อืม ครับ
ก็อย่างที่ผมพาไปดูในเล้าอ่ะมันอยู่สามสี่ตัว
ครับ ครับ
มันก็รู้ว่าลูกของแม่นี้มันก็ไม่ไปยุ่ง
คือคือเขาเขาก็อยู่แบบเขาแบบธรรมชาติไปเลยก็ปล่อยปล่อยให้เขาใช้ชีวิตแล้วก็ให้ระบบธรรมชาติดูแลเขาด้วยธรรมชาติ
อยู่ด้วยกันได้ นะใช่ นะ นะเขาไม่เครียดไง
อ๋อเขาจะไม่เครียด
บางที่บางบ่อเนี่ยมันเยอะนักเนี่ยมันเครียดไปไหนไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
อดอาหารมั่งอดน้ำมั่ง
ครับ
มันอาจจะไปกัดลูกกินลูกได้
ครับ หนูหนูที่เอาไปเลี้ยงบนเกาะที่พ่อทำเป็นเกาะเป็นสระล้อมรอบเนี่ยมาเป็นเป็นหนูนาหรือหนูอะไรฮะหรือหนูพุก
เดิมเลยเนี่ยมันเป็นหนูนาเอาจากท้องนา
ครับ
แล้วเราก็เอามาเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงมันก็เชื่องไปเรื่อยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
เอ่อตอนนี้กี่ตัวแล้วฮะอยู่บนเกาะ
ทีนี้ก็ บนเกาะตอนนี้ประมาณ ถ้าหนูใหญ่เนี่ยประมาณก็ เป็นร้อยฮะ
ครับ
อยู่กันอ่ะ
ครับ
ทีนี้ไอ้ลูกเล็กไม่รู้มันจะอยู่เท่าไหร่ไม่ไม่รู้ไม่เห็น
เพราะอยู่ในรูเราไม่เห็น เออครับครับเห็นก็คือเขาผมเห็นเขาว่ายน้ำเล่น
ฮะมาว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเล่นสนุกสนานเลย
ใช่
อ๋อ เคยหนูหนูนี่เขาว่ายน้ำได้ด้วยเขาพอคิดพ่อรู้พ่อพ่อพ่อคิดว่าเขาว่ายได้ไหมทีแรก
ว่ายได้ฮะ ว่ายได้หนูนี่ว่ายน้ำไกลประมาณ เสมอ ยี่สิบวานี่หนูว่ายสบายเลย
อืม
เนี่ยมาปล่อยในนี้นะอย่างสระอย่างเงี้ยผมปล่อยไปนะ
ครับ อืม
เนี่ย มันจะว่ายข้ามไปเลยข้ามไปเลยอ่ะ
ว่ายน้ำเล่นเฉย อ๋อ ครับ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 อืม
ความสามารถหนูเยอะ
แล้ว แล้วหนูที่เลี้ยงไว้นี่พ่อพ่อพ่อนำมาทำอะไรเพราะว่ามันก็ต้องเยอะขึ้นเรื่อยๆขยายพันธุ์เรื่อยๆเนี่ย
โดยมากนะไม่เคยทำย่างขายหรอกนะเขาจะมาซื้อไปแบบโรงงานมาซื้อเป็นตัวเป็นกิโลไปเลย
เอาขายเป็นตัวไปเลย
นะเป็นตัวตัวร้อยห้าสิบบาทหรือว่าร้อยหนึ่งแล้วแต่เล็กใหญ่
อ๋อ ช่างช่างกิโลไหมครับหรือว่าเลือกเอาตัวนี้
ไม่ได้ช่างหรอกเลือกเอาเลยอ่ะตัวใหญ่
ว่ากันเอาตัวนี้เอาเอาเท่านี้แหละ
นะ
ตัวใหญ่เอาร้อยห้าสิบแล้วกัน
ครับ เพราะช่วงโควิดมาเนี่ยแล้วช่วง เอ่อ ของมันแพงด้วยอะไรด้วยเนี่ยเราก็เออพออยู่กันได้ก็เอา เคยขายโลหนึ่งร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกว่าเอาตัวนี้ก็ไปร้อยเดียวไปอะไรเงี้ย
อืม
ทาง
ครับ
คนขายเขาก็
พ่อขายเป็นพ่อพันธุ์ด้วยไหม
ขายฮะพอพันนี่ตอนนั้นผมขายคู่หนึ่งพันประมาณพันห้าฮะ
อืมเราดูไงว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย
มันจะมีตัวผู้ตัวเมียเรารู้ว่ามันกี่เดือนกี่เดือนอย่างเงี้ยไก่ผสมกันอย่างเงี้ยเราขายแบบนั้นไปเลย
อืม ครับครับพ่อพันธุ์
ผมขายไปถึงสุพรรณบุรีก็ขายไปฮะ
อ๋อ
ขายไปทิ้งหลายสิบคู่เขามาเอาอ่ะ
คือ คือก่อนจะขายนี่ก็เราอาจจะจับมาไว้ในท่อซีเมนต์ไว้ก่อนจะได้ง่าย
ฮะง่ายอ่ะพอเขามาก็มาใส่กรงไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
มันเป็นอย่างงี้
แล้วเราจะไปจับเขายังไงครับนี่ในในเกาะ
ในเกาะเนี่ยเราต้องเอากรงไปฮะให้อดอาหารสองวัน
ครับ
นะแล้วเรา ก็เอาอาหารไปใส่กรงไว้
ครับ
มันจะเข้ากรงเองอ่ะเนี่ย
ถ้าเราจะไปจับเขามาขายหรือไงเราเราก็ปล่อยเขาเข้าไปในกรง
ฮะ
อ่าแล้วเราก็ไปเอามาอ่าค่อยค่อยค่อยเอามา
ฮะคัดก่อนต้องดูนะว่ามันนมมันมีลูกไหม
ครับ
ต้องดูด้วยนะ
อ๋อ
ฮะมันอย่างตัวผู้ไม่ต้องคัดตัวผู้นี่เอาไปได้เลยเพราะรู้อยู่
ครับ ครับ
แต่ตัวเมียเราต้องดูว่า นมมันคัดไหมอะไรคัดไหมมันมีลูกไหมอย่างเงี้ย
ว่าเขาตั้งท้องไหม
ตั้งท้องไหมต้องดูเหมือนกันเนี่ย
อ๋อก็คือคือถ้าเขามีตั้งท้องเราก็เอาไว้ในสระน้ำนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่เราไม่ปล่อยให้เขา
อ่าจน ครับครับเพื่อเขาจะได้ขยายพันธุ์ให้เรา
ฮะ
อ๋อ
โดยมากผมจะจะขายให้ถ้าเขาจะซื้อไปทำไปอะไรผมจะคัดมาใส่บ่อไว้
ครับ ครับ ก็คือสั่งไว้ล่วงหน้าพ่อเขาจะไปดักไว้ตอนกลางคืน
ฮะ ฮะเอามาใส่บ่อแล้วต้องให้แน่ใจว่าไม่มีลูกไม่มีอะไรอ่ะ
อ่า แล้วก็มาจับใส่บ่อไว้ ครับอ๋อครับครับเตรียมไว้
เราที่ให้ไปเราไม่ให้ไปท้องแก่ไปให้เขาหรอก
อ๋อ
<laughs>
ครับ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  เออเอาพ่อครับอย่างนี้ผมว่าคนสนใจเยอะมากเลยเพราะว่าเลี้ยงหนูแบบอิสระตามธรรมชาติในสระน้ำด้วยครับเขา
ที่ ที่จริง ที่จริงเลี้ยงหนูเนี่ย
ครับ
ถ้าทำให้ถูกระบบจริงๆอะพอกินพอใช้ฮะ
ครับ
มันอาหารมันก็ไม่อยากสบาย
อ่ะพ่อครับถ้าผู้คนเอ่อคนดูแล้วสนใจอยากจะศึกษาเรียนรู้มามาดูได้ไหมครับมาดูการเลี้ยงแบบธรรมชาติของพ่อ
ได้ฮะได้เลยได้เลยมาที่บ้านผู้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะบอกวิธีเลี้ยงหนูอย่างอยู่เกาะหรือว่า
ครับ
เลี้ยงหนู ไอ้อย่างเนี้ยอย่างขบอเนี่ย
ครับ ว่ายังไงเลี้ยงยังไงดูแลยังไงใช่ไหมครับพ่อครับครับครับเขาเขาโทรศัพท์สอบถามได้ไหมครับพ่อ
ครับ ใช่
ถ้าถ้าโทรศัพท์สอบถามมาได้ไหมครับ
ได้ฮะได้เลย
เบอร์เบอร์อะไรครับพ่อครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ด
ครับ
ห้าแปดสามสอง
ครับผม
ผู้ใหญ่ติ๊กแค่นั้นเนี่ย
ผู้ใหญ่ติ๊กนี่คนรู้จักหมด <laughs>
<laughs>